ในส่วนของบ้านหลังนี้มีชื่อว่า Minimal Eye ถ้าเพื่อนๆยังจำจากคลิปที่แล้วได้ หลังนี้จะมีขนาด สามจุดห้าคูณเก้า เหมือนเดิมผนัง เอส ซี จี แปด มิลนอกใน บุด้วยฉนวน Stay Cool สาม นิ้ว หลังคาตัวนี้จะเป็น Snap Lock แต่จะมี พี ยู ให้ลูกค้าเหมือนกันขนาด หนึ่ง นิ้ว เดี๋ยวพาเดินดูรอบบ้านก่อนว่าลูกค้า เลือกเป็นสไตล์ ฟิลมูจิ อันนี้จะเป็นเหมือนอ่าระแนงไม้ ดับเบิลยู พี ซี ไม้เทียม อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวพาเดินดูก่อนนะ ในส่วนตรงนี้ลูกค้าต้องการความสว่างก็จะเป็นบานฟิกแบบนี้เลย แล้วก็เสริมคิ้ว แบบนี้นะคะ จะให้แบบว่ามีส่วนข้างหน้าเนี่ยจะร่มรื่นมาก ด้วยความธรรมชาติ แล้วก็บ้านทุกหลังนะคะ เราอยากจะแนะนำให้ทำอ่ารากฐาน ยื่นออกจากตัวบ้านมาประมาณหนึ่งเมตร ส่วนในตรงนี้จะเป็นอ่าเราฝังบ่อแซกไว้ด้านล่าง ค่ะ แล้วก็จะเดินระบบน้ำเดินระบบอะไรลงมาตรงนี้ ลูกค้าก็สามารถแจ้งเราได้เลยว่าอยากจะเพิ่มเติมจุดนี้ให้เราดูแลหรือว่าลูกค้าจะอ่าทำการจัดเตรียมเอง เราก็มีดูแลลูกค้าด้วยในส่วนตรงนี้นะคะ มาดูในหลัง Minimal Eye กันบ้างดีกว่า ว้าว ใหญ่แล้วก็โปร่งมาก วันนี้ข้างใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็คือถ้าลูกค้าดูจากคลิปเดิมตอนที่แล้ว ลูกค้าจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงมาก ฝ้าเพดานสูงเหมือนเดิม สีข้างในให้ความแบบ โอ้สวยมากค่ะ อันนี้ห้องน้ำนะทุกคน เราก็ให้ความสำคัญห้องน้ำเช่นเดิม มีทุกอย่างให้พร้อมครบ ส่วนตรงเนี้ย ที่เคยบอกลูกค้าว่าจะกั้นห้อง ตรงนี้กั้นห้องแล้ว สวยงาม ช่วงตรงนี้จะเป็นบานฟิกหมดเลยนะคะ แต่ว่าตรงนี้จะมีบานเล็กๆเพื่อระบายอากาศได้ ตรงนี้ อ๋อ แล้วก็ จะมีระบบแอร์ให้เหมือนเดิม ทิ้งไฟ ทิ้งแอร์ ทิ้งช่อง service อะไรไว้ให้ เผื่อลูกค้าจะมีการติดอะไรในอนาคต แล้วก็ในส่วนที่เชออยากจะแจ้งเพิ่มเติม หากลูกค้าบางท่านต้องการที่อยากจะได้มุ้งลวด เพิ่มเติมก็แจ้งทางเราได้เลย เราก็มีบริการด้านมุ้งลวดด้วย แล้วก็เหล็กดัด ลูกค้าแจ้งได้เลยว่าอยากจะได้อะไรเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะติดตั้งอะไร เรามี service หมด ลองมาคุยกันดู แล้วอันไหนเดี๋ยวเรา มีโปรโมชั่นให้ เราก็จะแจ้งทางลูกค้าไปค่ะ